นะครับกำลังชมพระอาทิตย์ตกดิน สวยงามมากครับ เขื่อนขุนแก้ว อำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานี นะครับในตอนเย็น ใกล้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว รับภูเขานะครับฝั่งนู้นเป็นฝั่งพม่านะครับทางทิศตะวันตก ข้ามเขาไปก็เป็นพม่า นะครับที่อาศัยอยู่ริมริมเขาก็จะมักเป็นพวกกะเหรี่ยงนะครับกะเหรี่ยง แต่ก็อยู่ สวยงามมากเลยครับ เมื่อวานนี้ฝนตกนะครับที่อำเภอลานสักนะที่บ้านน้าสาวที่ บ้านทรัพย์สมบูรณ์ ตำบลระบำอำเภอลานสักนะห่างจากนี้ก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า โล นี่ก็พาครูบาอาจารย์มาเพิ่นมา เพิ่นไม่เคยมานะครับก็เลยพาเพิ่นมาเที่ยวแต่อาตมาภาพมาบ่อยตั้งแต่เป็นสมัยโยมแล้ว มานอนมาจับปงจับปลามานอนมาพักมา อะไรพอเป็นพระก็มานั่งปฏิบัตินะครับมาสวดมนต์ไหว้พระ สามสี่รอบนะครับ ตรงบริเวณนี้นะฮะที่ปรากฏที่ปอะไรก็สบายๆแต่ว่าหน้าฝนนี่น้ำจะท่วมหมด นะครับหน้าแล้งปีนี้น้ำแล้งมากที่สุดในธรรมดาที่ ที่เคยมานะ นี่น้ำแล้งครั้งสุดนะเป็นช่วงสงกรานต์ด้วย ช่วงหน้า สงกรานต์ก็จะ น้ำแล้งที่สุดในปีนี้ทุกทีจะ ไม่แล้งขนาดนี้ พระอาทิตย์ อัสดงและพระอาทิตย์ สวยงามมากสวยงามมากวันนี้ตั้งจิตตั้งใจนะฮะมาตั้งใจมาจะถ่ายรูปองค์พระพร้อมพระอาทิตย์ตกดินแต่องค์พระไม่รู้จะ เก็บบรรยากาศได้เปล่าต้นไม้มันบังนะครับไม่เห็นพระอาทิตย์ นะครับแต่ตรงนี้มันเป็นลาน ชมพระอาทิตย์ตกดินสาธุสาธุ